วันนี้ผมอยากจะฝากทุกคน ติดตาม ในแอปอื่นนะครับผม เพราะว่าแอปนี้บางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้เนาะ บางครั้งมันก็ดีบางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้ โดยเฉพาะพนักงานของมันนะยิ่งใช้ไม่ได้เลย <laughs> ไม่อยากจะเล่าเลยที่ผมคุยกับพนักงาน TikTok อะ โอ้โห กวนส้นตีนจริงๆอะ เอ่อก็อยากจะฝากอ่าชื่อจอห์นนี่นานาชาตินะครับผม ฝาก เอฟ บี ไอ จี YouTube นะครับทุกช่องทางนะครับผมจอห์นนี่นานาชาตินะครับ อ่าติดตาม TikTok ด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามใน TikTok ด้วยนะครับผม เหมือนมันรู้เหมือนมันรู้ผมจะว่ามันน่ะ <laughs> มันก็เลยไม่ให้ไลน์ผมขึ้นฟีดวะ คนมาดูเก้าคนสวัสดีท่านข่าวท่านสวัสดีครับผม ฮะ ทำไม ทำไมตูดต้องมีกินเฮ้ยคนบ้าอะไรไปดมตูดอะ ไหวตายละครับสักปากครับได้ปลาดุก ของเตยโอ้ของเตยมันก็สกปรกดิ เป็นปลาลาเป็นปลาแถมแถมยาด้วยใช่ไหม เป็นคนไทยแล้วครับคนอเมริกานะครับผมแต่ว่ามาอยู่เมืองไทยนานแล้วครับสวัสดีครับจอห์นนี่สวัสดีครับผม Enjoy One สวัสดีครับพี่วิลลี่ วิลลี่ไหนอ่ะ วิลลี่พีน่ารักเหรอ <laughs> วิลลี่ไหนผมจอห์นนี่นะครับ พี่จอห์นนี่ใช่คนที่เล่นหลวงพี่แท่งสองใช่ครับผม ตอนนั้นผมยังผมอยู่นะครับยังเด็กยังผม ตอนนี้ แก่แล้วก็ขี้เหร่แล้วก็อ้วนแล้วมั้งแต่ก็คนเดียวกันนะครับใครดูหลวงพี่แท่งสองก็นั่นแหละไอ้ไอ้ฝรั่งที่ผอมๆหล่อๆนั่นน่ะจอห์นนี่เองนะครับ จังหวัดอะไรสี จังหวัดอะไรสีเขียว <laughs> ก็ ชลบุรีไงเพราะว่ามันมีข้าวเขียวอ่ะ ติดตามผลงานตลอดครับพี่ขอบคุณครับผม Enjoy One ขอฝากติดตามในช่องทางอื่นด้วยนะครับผมลุงทำอะไรเฮ้ยผมเป็นลุงคุณเหรอ น้ำมันแพงไหมครับโอ้โหแพงโคตรๆเลยครับผม แพงมากเลยอย่าไล่ผมกลับประเทศนะประเทศผมน้ำมันก็แพงเหมือนกันนะรู้เปล่า ขอโทษนะ ถ้าผมพูดเล็งไป ผมก็ต้องหลายคนเขาไล่ผมก็เลยไม่พอใจ <laughs> นั่นแหละครับ เอฟ ซี เจียงไฮ้ครับพี่ขอบคุณครับผมเป็นฝรั่งหรือคนไทยครับ เป็นฝรั่งหัวใจไทยครับผม ติดตามนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณคุณดอนด้วยส่งตำบาคุ้งมาให้จอนี่อีกด้วย โอ้โหสิบจานโอ้ยอยากเอาไปแลกเป็นตำบาคุงเป็นจานจริงๆเนาะผมเห็นผมก็นึกถึง อืมอยากกินจัง โอ้ <laughs> นะครับทุกคน YouTube เฟซ ไอ จี ฝากติดตามได้เด้อครับพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณครับผม ป้าเป็นคนเกาหลีใช่ไหมครับ โอ้โหป้าแกเป็นคนเกาหลีเหรอผมก็ไม่รู้สิ <laughs> แต่ผมเนี่ยคนอเมริกาครับเกิดที่อเมริกา แต่ว่ามาอยู่เมืองไทยโดนเติบแล้วครับสิบกว่าปี ตั้งแต่ยังเด็กอยู่เลย นะฮะตั้งแต่เป็นเด็กศึกษา How's my Friday night? Boring as fuck. Uh, yesterday was awesome though. ขอบคุณคุณดอนส่งของขวัญมาให้อีกแล้ว ขอบคุณครับผม อ่าคุณดอนส่งมาเยอะแล้ว โอ้โห ขอให้กลับไปถึงคุณดอนเป็นร้อยล้านพันล้านเลยครับผม สาธุ อืมเจ็ดปีมันไม่เกี่ยวกับผม ผมอยู่เมืองไทยสิบเจ็ดปี ผมเจอ ผู้นำมาโอ้โหไม่รู้กี่คนแล้วอ่ะ <laughs> ที่อเมริกา อากาศดีไหมครับ ผมจะรู้ได้ยังไงครับ ผมอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละครับ <laughs> อากาศดีครับ แต่อาจจะน้ำท่วมนิดนึงอ่ะ อยู่ประเทศอะไรก็อยู่ที่นี่แหละครับ อยู่ที่ไทยครับผม สวัสดีครับเชฟมาหา สวัสดีครับผม Not much, huh? Yeah, well, hopefully soon I will have comedy every night like I did before the pandemic. คุณดอน โอ้ยเยอะจังเลยคุณดอน โอ้โห ขอบคุณหลายๆ คิดถึงครับเชฟมาหา คิดถึงเช่นเดียวกันนะครับผม โอ้ คุณดอนนี่น้ำใจสุดยอดเลย ไม่รู้จะพูดยังไง บางครั้ง TikTok ก็ดี บางครั้งก็ไม่ได้เรื่อง ถ้าติดต่อพนักงานได้ คุยกับพนักงานได้ ยิ่งไม่ได้เรื่องมากกว่าเดิมนะครับ พนักงานโคตรกวนส้นตีนของ TikTok อ่ะ <laughs> ขโมยคลิปผมด้วยนะครับ ขโมยคลิปผมไปใช้ที่อื่นนะครับ โดยไม่มีอนุญาต เนี่ยพนักงาน TikTok ทำในนามของ TikTok ด้วย ไม่อยากจะพูดเลย ไม่อยากจะพูดเลย ติดตามช่องทางเออเหอะนะครับ สวัสดีค่ะคุณดารานอนเรนสวัสดีครับ ขอโทษที่เอ่ยชื่อไม่ถูกต้องนะครับผมฝันดีนะฮะจอฝันดีครับคุณดอน โอ้โห วันนี้พี่ฝันดีแน่เลยเพราะได้ของขวัญจากคุณดอนเยอะมาก ขอบคุณหลายเด้อครับผมคุณดอน พูดไทยชัดมากครับพี่ไปเป็นครูภาษาจีนไหมครับ หน้าตาอย่างเงี้ยคิดว่าพี่จะสอนภาษาจีนได้หรือ โอ้โห นี่คนอเมริกาครับแต่ภาษาอังกฤษผมก็ไม่สอนหรอกครับ ก็ ขายที่มาจากอเมริกา ที่ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยแต่เป็นเจ้าของภาษามันเป็นครูได้หมด ส่วนจอห์นนี่ ไม่ไม่ไม่อยากสอนภาษาอังกฤษนะครับแต่สอนการแสดงได้ครับผมท่านใดสนใจที่จะเรียนการแสดงก็สมัครกับจอห์นนี่ได้นะครับ เคาะจอเคาะใจให้พี่ครับขอบคุณครับเชฟมาฮาขอบคุณไรเดอร์ครับ Yo what's up Kaczynski how you doing มาสองของขวัญให้พี่ครับขอบคุณครับคุณดอนน่ารักสุดๆเลยส่งให้เยอะด้วยขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกท่านที่กดหน้าจอด้วยนะครับผมไม่แน่ไม่แน่ถ้าหลายคนกดหน้าจออ่ะก็อาจจะขึ้นฟีดก็ได้เนาะ สวัสดีครับผมครับผม <laughs> อ้าวน้องเฟยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องเฟย คืออ้าวขึ้นฟีดเชฟมหาใช่ไหมโอเคแต่เชฟมหาก็ติดตามผมอยู่ไง มันจะไม่ค่อยได้ขึ้นฟีดของคนที่เขาไม่ติดตามไง ครับคุณเพรมจิต ไม่รู้จะเรียกเพรมจิตหรือจะเรียกคาซินสกี้ดี พี่จอนขยันมากครับใช่ครับตอนนี้ผมก็เริ่มถาม เพจด้วยนะครับเพจเฟซ YouTube นะครับผมฝากด้วยเด้อครับพี่น้องฝากด้วยเด้อ เพราะว่า TikTok ไม่มีใครรู้ว่าจะโดนบล็อกเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เนาะเพราะระบบของมันน่ะมัน <laughs> ปฏิบัติไม่ได้เรื่องเลยไม่มีความชัดเจนเลยนโยบายของมันเนาะ คือนโยบายที่มาจาก สาขาใหญ่ชัดเจนแต่สาขานี้เขาไม่ทำตามไงเขาก็มั่วๆของเขาอ่ะ <laughs> เฮ้ย หน้าฟองมากเลยแต่ถ้าผมฟองมันใบที่มันขโมยคลิปผมเอาไปใช้ มันบอกผมแน่เนาะ <laughs> เล่นมุกหน่อยครับมุกเหรอโอเค อ่านั่นแค่ตกมุกมันไม่ได้เล่นมุกอ่าจะเอามุกอะไรดีครับเอางี้แล้วกันนะครับผมเขาไปดูที่โปรไฟล์ผมนะครับมีหลายมุกเลยนะครับผมมีทั้งตลกคาเฟ่ตลกเดียวไมโครโฟนตลกสเก็ตฮาตลกติ๊งต้องมีมีหมดนะครับผม Usually come together to eat in today's live broadcast. Where does your food go? <laughs> คืออะไรอะครับผมอา อาหารของผมไปไหนเหรอมันก็ไปอยู่ในกระเพาะไงครับจะให้มันไปไหนเหรองงงงอ่ะ <laughs> ผมว่าคุณใช้ Google แปลหรือเปล่า ติดตามครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับคุณเปยคุณวิทยาคุณพันกลมนะครับผมขอบคุณไรเดอร์ครับทุกท่านมาขอบใจให้จ้าติดตามมาขอบคุณครับผมคุณวรุณีขอบคุณไรเดอร์ครับ Yo what's up Broken Heart May how are you โอ้โหหัวใจเพียบเลย สิบจุดแปด เค แล้ว แล้วคนดูก็ยังน้อย โอเคผมไม่ว่าแล้วนะ TikTok อ่ะผมจะไม่เล่าให้ฟังแล้วที่พนักงานของมึงอ่ะมามาด่าผมมาขโมยคลิปผมมาผมจะไม่พูดแล้วนะอย่าปิดกันผมนะ <laughs> TikTok อ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามาชมเข้ามาขอหน้าจอครับเป็นกำลังใจจอนนี่อยากให้น่ากินแฮมเบอร์เกอร์ผัดกะเพราอีกครับผมก็อยากกินนะแฮมเบอร์เกอร์ผัดกะเพรา โอ้ยพูดไปผมก็หิวจังเลยอ่ะอืมอืม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านนะฮะแวะมาขอใจให้แล้วจะไปนอนแล้วนะคะ จ้าคุณเฟยนอนหลับฝันดีนะจ้า นอนหลับฝันดีจ้า ฝันถึงพี่จอนี่บ้างนะแฮ่ <laughs> วันนี้กินอะไรครับวันนี้ผมกินอะไรเนาะวันนี้ผมกินอ่า ทำไมผมจำไม่ได้วะ <laughs> ไม่ได้กินอะไรเป็นพิเศษหรอก <laughs> ขอบคุณครับคริสซิงเกอร์ขอบคุณครับผมคุณวิทยาขอบคุณทุกท่านนะครับ สู้ๆครับถ้าผมผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้วครับ ผมคนสู้นะครับผม ไม่งั้นผมจะเป็นศิลปินตลกได้นะครับ <laughs> ผมเป็นอ่าถ้าท่านได้ยังไม่รู้จักผมก็เป็นอ่าสมาชิกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนะครับผมเล่นตลกคาเฟ่ตลกเดียวไมโครโฟนตลกสเก็ตหา improv เล่นได้หมดเลยครับผมอะไรที่อะไรที่สร้างรอยยิ้มให้ท่านได้ทำให้ท่านหัวเราะได้ ผมก็จะเล่นนะครับแม้แต่ตลกหน้าเขาจมูกแดงเป่าลูกบองผมยังเล่นเลยนะครับผม <laughs> อะไรที่ทำให้คุณยิ้มได้นั่นแหละครับคือ สิ่งที่ผมชอบทำงานนะครับผมฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องผมจะมีปุ่มติดตามอยู่ในครับนี่อยู่ที่บ้านนะครับผมอยู่ในร้านอยู่ในร้านบ้านอยู่ข้างบนแต่อยู่ชั้นล่างอยู่ในร้านนะครับผมที่รัชดา ขอติดตามใน Facebook นะครับขอบคุณมากเลยครับคุณโบรเกนฮาร์ดเมย์ขอบคุณมากเลยจอห์นนี่นานาชาติเป็นภาษาไทยพิมพ์เข้าไปเลยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามในเฟซด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าครับ <laughs> ไม่ต้องพูดภาษาโบราณ ผมเป็นฝรั่ง ผมก็ <laughs> ไม่อยากใช้ภาษาโบราณแล้วก็ไม่อยากใช้ศัพท์แสลงใหม่ๆด้วยที่เกิดมาในในอินเทอร์เน็ตมันมีอะไรมันก็ไม่รู้อ่ะ กระหลงตรงเต็งกระโหลกตกแตก ลันลันลาชวกชวกอะไรอย่างเงี้ย ทำทำให้ผมงงเลยครับผมงงมุดเติบเลยนะครับพี่น้อง เอ้ยศัพท์ใหม่ๆเนาะ <laughs> แล้วก็ศัพท์โบราณภาษาโบราณมันก็ยากเหมือนกันนะสวัสดีค่ะเจ้าค่ะ อืมแค่หวัดดีค่ะก็รู้เรื่องแล้วเนาะ มาไลฟ์อย่างนี้ต้องมีคลิปลงแน่เลย <laughs> กรวิทย์ช่วงนี้ผมลงคลิปทุกวันน่ะคุณกรวิทย์ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอแต่ก็ไม่มีใครดู ที่ผมเล่นตลกเดี่ยวไมโครโฟนไม่มีใครดูคนมาดูในร้านน่ะฮากันคิดแตกคิดแตนเลยแต่คน ดูใน TikTok โอ้โหเขาดูแค่วิสองวิเขาก็ไม่ดูแล้วอ่ะเขาคิดว่า ฝรั่งอะไรยืนถือไมโครโฟนพูดเรื่องอะไรก็ไม่อยากรู้ ฝรั่งมันจะ มีอะไรเหรือ ก็ บางคนเขาไม่รู้จักตลกเดี่ยวไมโครโฟนเนาะ เขาไม่รู้ว่ามันจะฮาเขาก็เลยไม่อยากดูเนาะ หรือบางคนเขาคิดว่าที่เราพูดออกไปเป็นเรื่องจริงจัง ไม่เข้าใจว่าเป็น ตลกเนาะ <laughs> แทนที่จะหาก็แขนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รู้จักกระต่ายขุดมะพร้าวไหมเจ้าค่ะ ไม่รู้จักครับ <laughs> Thank you Kaczynski ค่าตัวพี่จอนเท่าไหร่ อ่าค่าตัวเล่นตลกหรือค่าตัวแสดงหนังอะครับคุณกรวิทย์ มัน มันก็มีหลายราคาถ้าเล่นตลกนะแล้วก็ต้องดูว่างานใหญ่งานเล็กเนาะ ถ้างานอยู่แถวแถวบ้านผมอ่ะเพื่อนฝูงจัดงานเลี้ยงวันเกิดในห้อง วี ไอ พี คาราโอเกะมีคนประมาณสิบกว่าคน เอออย่างเงี้ยเออเออเท่าไหร่ผมก็ไปได้แล้วอ่ะ ห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าผมก็ไม่ว่าแล้วอ่ะแต่เธอเอองานเลี้ยงประจำปีของบริษัทใหญ่ๆมีพนักงานห้าร้อยกว่าคน อะไรอย่างเงี้ย อ้าวผมต้องคิดอย่างน้อยหมื่นห้าเนาะ พี่จอนี่ ไม่ต้องมาถามเรื่องขี้หรอกมาแล้ว คือถ้าผมอ่าเปิดร้านผมที่ถนนข้าวสารใช่ไหมผมก็คิดค่าคนดูหัวละสามร้อย บางครั้งผมก็ยังมีสี่สิบห้าสิบคน ห้าสิบคนสามร้อยเท่าไหร่ก็หมื่นห้าพอดีใช่ไหม เออบางคนเขาจัดงานใหญ่ๆอ่ะอยากจะให้ผมไปแบบราคาพันสองพันอ่ะ เออถ้าไม่ใช่เพื่อนถ้าไม่ใช่ <laughs> มันมันไม่ได้เนาะ มันก็ต้องแพงกว่าทางงานใหญ่ๆเนาะ คนไทยใช่กระต่ายขุดมะพร้าวนะเจ้าค่ะใช่ตะกระกระต่ายขุดมะพร้าวหรือ ไอ้ กระต่ายเป็นเป็นสัตว์เป็นตัวหรือขุดมะพร้าวมันทำได้เหรอ ออกมาเป็นน้ำกะทิถึงทุกวันนี้เจ้าค่ะมันใช่หรือ โหถ้าผมรู้อย่างเงี้ยผมไม่กินกะทิแล้วอ่ะ <laughs> ร้านพี่จอนมีหมูกระทะเปล่า มีกระทะเดียวแต่เราก็ไม่ได้ขายหมูกระทะไง <laughs> แต่มีอยู่กระทะเดียวเอาไว้กินเอง ไม่แน่ถ้าถ้ามีใครจะจัดงานเลี้ยงวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะกินอะไรก็จัดให้ได้หมด ขอบคุณครับคริสซิงเกิลที่แชร์ไปด้วยนะครับผมที่นั่นกี่โมงแล้วครับอ่าจะเที่ยงคืนแล้วนะครับผมอีกหนึ่งนาทีเที่ยงคืนนะครับพี่จอนใช้อะไรในการส่งของครับ อ่า ตอนนี้ยังไม่ได้อ่าคือ หลานมันเพิ่งเข้ามาได้ฮะคุณกรวิทย์พูดถึงส่งอาหารอะไรอย่างงี้พวกกาฟูดแพนด้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้หลานเพิ่งมาทำได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับผมยังไม่ได้เปิดเป็นทางการก็เลยยังไม่ได้ส่งแต่ ถ้าพร้อมแล้วก็จะเริ่มจาก ไลน์ แมน ก่อนนะครับพอ ไลน์ แมน นี่อ่า สมัครปุ๊บได้บัญชีปั๊บเลย ก็เลยอ่า ง่ายกว่าแต่ถ้า Grab Grab สมัครแล้วรอนานมากเลยกว่ามันจะมาติดต่อ ก็พี่อยู่ประเทศอะไรก็อยู่ที่ไทยนี่แหละครับอาหารของโปรดของคุณคืออะไรในประเทศไทยเจ้าค่ะ อาหารของโปรดของข้า มี ส้มตำ กับผัดกระเพรา นะครับ เฟซเริ่มโพสต์บ่อยนะครับแล้วก็ YouTube ผมผมได้แล้ว เทปหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลงนะครับรายการของจอห์นนี่เองนะครับผมเทปแรกก็ประมาณสิบกว่านาทีนะครับเออไม่ใช่สิบนาทีกว่าไม่ใช่สิบกว่านาทีผมมันสิบนาทีประมาณสามสิบสี่วิ <laughs> ทำไมผมความจำดีจังเลยอะรู้เลยสิบนาทีสามสิบสี่วิ ส้มตำไก่ย่างหมูกระทะกะเพราลาบหมูปิ้งข้าวราดเก้งคุณกรวิทย์เขียนอย่างเงี้ยอยากทำให้ผมหิวใช่ไหมเนี่ย พูดไทยชัดกว่าผมอีกครับจริงหรือเปล่าผมก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนไทยเนี่ยคุณต้องพูดชัดกว่าผมสิครับ <laughs> ยังไงถ้าถ้าคิดว่าพูดดีก็ฝากติดตามทุกช่องทางเลยครับผมจอห์นนี่นานาชาติ YouTube Face ไอ จี ผมจะโพสต์คอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมกดใจให้ถึงหมื่นห้าแล้วนะครับ New เครดแล้วครับโอ้คุณวิทยาสุดยอดจริงๆ ขอบคุณมากเลยผมขอเพิ่มคุณวิทยาเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณไรเดอร์ครับที่ส่งหัวใจมาให้พี่เยอะๆนะทนงถวยคงควรคอยอะไรเนี่ยทำไมต้องเขียนด้วยคำแบบนี้ทนงถวยคงควรคอยทนงถวย <laughs> ถวยถวยทนงถวยของควรคอยทนงถวยคนควรคอย อาเฮียลีอาลีเฮียเฮียลีอา เออก็ถูกแล้วเนี่ย <laughs> น้ำยอดหลองหินแลบลิ้นเลียหินแลบแลบ <laughs> ขอติดตามเลยครับครับผมคุณสราติดตามได้เลยครับผมขอบขอบพระคุณครับทุกท่านเลยที่ติดตามจอห์นนี่ด้วยครับขอบคุณครับผมฝากติดตามทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเฟซจะ ไอ จี จะ YouTube ก็ จอห์นนี่นานาชาติทุกแอปเลยนะครับผมว่าแอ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 ว่าแอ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  วะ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 แอ แล้วไปนอนก่อนจะมาดูไลฟ์วันหลังนะครับครับผมคุณสรายินดีที่ได้รู้จักนะครับเดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณที่ติดตามพี่จอนี่ด้วยเด้อ ขอบคุณครับ Broken Heart May ที่ขอหัวใจให้จอนี่ด้วยครับ ถามหน่อยนะครับคุณ Broken Heart May เนี่ย ตอนที่คุณตั้งชื่อ Broken Heart กับตอนนี้ตอนนี้ยัง Broken Heart อยู่เปล่า <laughs> ฝันดีจ้าคุณสราฝันดีจ้า ผมว่าทำใจได้แล้วเนาะ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวก็จะเป็น Broken Heart ตลอดไปเนาะ ขอแนะนำเมนูอาหารไทยอีกอย่างราดหน้า มีกรอบเจ้าค่ะ ราดหน้ามีกรอบผมก็ชอบผมซื้อที่อ่าอ่าอ่าเยาวราชแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งอ่ะที่ไม่ใช่เยาวราช แต่อยู่อ่าข้างๆโรงพยาบาลเมดพาร์คที่ ที่พระรามสี่หรือเปล่าวะ ใช่ปะวะ คือจำไม่ได้แล้วอ่ะที่เราไปฉีดวัคซีนอ่ะข้างๆโรงพยาบาลอ่ะ มันมีรัดหน้าที่อร่อยมาก จะไปนอนแล้วบอกลาหน่อยครับคุณไทเตอร์ไม่ต้องมาเขียนซ้ำๆอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนจากคำลาเป็นคำไล่นะเว้ยอ่านอนหลับฝันดีจ้าน้องไทเติ้ล นอนหลับฝันดีครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผม เขียนข้อความ ซ้ำทำเพื่ออะไรก็นั่นน่ะสิครับคุณกรวิทย์เนาะ <laughs> กลัวผมไม่ได้อ่านมั้งหรือว่าเขา หรือว่าเขาง่วงแล้วเขาก็ลืมไปว่าเขาส่งไปแล้ว สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เขามาชมผมจอห์นนี่นานาชาตินะครับ เป็นสมาชิกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนะครับผมเล่นตลกคาเฟ่ตลกเดียวไมโครโฟนตลกสเก็ตฮาตลก improv ตลกหน้าเขาจมูกแดงเป้าลูกปองทำอะไรที่ทำให้ท่านมีรอยยิ้มและหัวเราะได้ผมก็เล่นนะครับผมฝากติดตามทั้งช่องทางนี้และช่องทางอื่นๆต่างหากนะครับพี่น้องมี YouTube Facebook อ่า ไอ จี ใช้ชื่อจอห์นนี่นานาชาติครับท่าน อ่าแต่อ่าอ่าตอนนี้นะครับ อาหารอะไรครับคุณกรวิทย์ อ๋อช่องอาหารก็มีใช่ใน TikTok มีช่องอาหารด้วย อ่าอ่าหวัดดีไปต้อง นี่พี่กำลังจะลงจากไลฟ์พอดี ไปต้องเชิญยิ้มก็มา ก็นั่นแหละครับพี่น้องผมก็จะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อ ก็นั่นแหละเฟซ ไอ จี YouTube นะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มโพสต์คอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ YouTube อ่ะถ้าเริ่มมีคนดูเยอะเมื่อไหร่ ผมก็จะเริ่ม เริ่มใส่ใจกับ YouTube มากกว่าแอปเอิร์นเพราะว่า YouTube มันได้ตังค์ไง <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกมันได้ตังค์ <laughs> นะครับ ไปแล้วนะครับเห็นพี่จอนจะปิดไลฟ์ผมเลยเดี๋ยวจะไปแล้วครับครับคุณกรวิทย์รักทุกคนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่เด้อครับพี่น้องถ้าเจอคลิปผมขึ้นฟีดเมื่อไรฝากกดหัวใจเขียนคอมเมนต์หน่อยผมจะพยายามตอบคอมเมนต์ของทุกคนนะครับผม รักทุกคนนะครับแล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่เด้อครับสำหรับวันนี้ลาลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ